ค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชพี่เจี๊ยบลูกศิษย์แม่มดกัญชารายงานตัวนะคะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้วันอะไรคะ <laughs> วันนี้วันอะไรคะ วันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งคือวันอะไรนะคะ วันที่หนึ่งคือวันฝรั่งเขาบอกว่าวันนี้เป็นวัน Fool Day นะคะ เป็นวันที่ อนุญาตให้โกหกได้หนึ่งวันนะ <laughs> นะคะ อนุญาตให้โกหกได้หนึ่งวัน เพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะพูดจาโกหกอะไรไม่ผิดนะคะ วันนี้เพราะวันนี้เป็นวัน Fool Day ค่ะนะคะนะคะ ทีนี้วันนี้เราแต่ว่าสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้นะเป็นสิ่งเรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องโกหกนะเป็นเรื่องจริงที่หลายหลายคนทำยากมากเลยนะคะโค้ชทำยากเลยพี่เจี๊ยบเองก็ทำยากมากเลย นั่นคืออะไรนั่นคือเรื่องของนะคะอาหารมื้อเย็นนะคะ วันนี้เราจะพูดกันในหัวข้อของเรื่องของเอ่อโรคที่มี โรคที่มากับอาหารมื้อเย็น ซึ่งอาหารมื้อเย็นเป็นมื้อที่ที่ทุกคนรอคอยหลังจากที่ทั้งวันทำงานเหน็ดเหนื่อยกันมานะคะพอดีพอถึงเวลาช่วงเลิกงานช่วงเย็นเนี่ยเราถือว่าเป็นช่วงที่ enjoy eating นะคะเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าคลายความเครียดนะคะอาหารนะคะการกินอาหารการรับประทานอาหารไม่ว่าจะกับเพื่อนนะคะเจอกับเพื่อนหรือว่ากับครอบครัวเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าฉะนั้นเวลาที่จะเจอกันที่รู้สึกว่าจะทานอาหารอร่อยอร่อยน่าจะเป็นอาหารมื้อเย็นเนาะนะเพราะว่าหมดภารกิจต่างๆแล้วก็ได้ดื่มกันได้กินได้เจอครอบครัวกันแต่จริงๆแล้วเรามาดูกันนะคะว่า มื้อเย็นน่ะมันเป็นมื้อที่เราควรจะทานหรือไม่นะจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าอายุของเรายังน้อยๆอยู่นะคะมันก็ไม่ค่อยคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสนใจคุณพิรดาบอกว่าแชร์แล้วขอบพระคุณมากๆเลยจ้ะนะคะอันนะมันก็ไม่ค่อยที่จะ ให้ความสำคัญเท่าไหร่เพราะคิดว่าร่างกายยังแข็งแรงอยู่นะคะแต่ทีนี้พอถึงช่วงเวลาที่ห้าสิบ หกสิบไปแล้วนะคะเราจะพูดถึงห้าสิบ หกสิบไปแล้วเนี่ยช่วงเวลานี้ระบบทุกอย่างในร่างกายเนี่ยมันมันมันทำงานช้าลงมันเสื่อมลงร่างกายเสื่อมลงไม่ว่าจะเป็นระบบของการย่อยนะต่างๆนะในร่างกายเรามันทำงานได้น้อยลงทำงาน ประสิทธิภาพน้อยลงเพราะฉะนั้นนะคะมันถึงเกิดโรคภัยไข้เจ็บในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าโรคของ โรคของความเสื่อมของร่างกายมันจะเกิดประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ปีอายุนะคะส่วนใหญ่แต่ปัจจุบันนี้อย่างที่บอกว่าอายุน้อยๆก็เป็นมะเร็งกันแล้วนะคะนั่นคือเรื่องของอาหารการกินเพราะฉะนั้นอาหารการกินเป็นเรื่องที่สำคัญมากทีนี้มาดูกันว่ามื้อเย็นเนี่ยนะคะมันส่งผลให้เกิดโรคภัยอะไรบ้างนะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มาเกี่ยวข้องกับอาหารมื้อเย็นอย่างไรบ้างจริงๆแล้วนะโดยปกติแล้วนะคะถ้าสมมติว่าช่วงเวลาเช้าเลยนะคะที่เราตื่นขึ้นมานะคะเขาให้พิจารณาแบบนี้นะคะว่าถ้าหากว่าช่วงเช้าที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราไม่ค่อยรู้สึกหิวนะคะไม่ค่อยรู้สึกหิวอะไร นั่นแสดงว่ามื้อเย็นนะคะมื้อเย็นเราสามารถลดปริมาณอาหารนะคะลงได้ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวเลยนะให้สังเกตตัวเองตอนเช้าว่าตื่นมาพร้อมกับความหิวหรือเปล่านะคะนะคะทีนี้มันมีผู้เชี่ยวชาญค่ะนะคะเราไปอ่านหนังสืออันนึงนะคะเจอว่าผู้เชี่ยวชาญชาวไต้หวันนะคะแล้วก็ประเทศอื่นๆอีกหลายประเทศนะเขาค้นพบว่านะคะสาเหตุของโรคต่างๆนะมันเกิดจากพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสมในช่วงเวลากลางคืนนะคะนั่นหมายความว่าการที่เรากินอาหารมื้อเย็นหรือเรากินอาหารกลางคืนที่ไม่ถูกสุขลักษณะมันสามารถก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมาอีกมากมายเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมื้ออาหารค่ะนะคะมื้อเย็นเนี่ยเป็นมื้อที่ ใกล้เข้านอนแล้วเขากำหนดว่าอาหารมื้อเย็นเนี่ยไม่ควรกินเกินหมายถึงว่าสี่โมงสี่ชั่วโมงนะคะก่อนที่เราจะเข้านอนสมมติว่า เราเข้านอนห้าทุ่มนะคะ ถ้าเราเข้านอนห้าทุ่มนะคะช่วงกี่โมงที่เราควรจะต้องกินอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะห้าทุ่มก็ประมาณหก หกเดี๋ยวนะคะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็นนะคะมื้อนั้นก็ควรจะหลังจาก ห้าหกโมงเย็นแล้วไม่ควรรับประทานอาหารแล้วนะคะนะคะถ้าหากว่าคนจะนอนตอนห้าทุ่มเข้านอนนะคะเพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยนะคะ ช่วงเวลาค่ำไปแล้วเนี่ยร่างกายเราต้องการพักผ่อนแล้วนะคะเราไม่ต้องการอาหารจริงๆแล้วอาหารมื้อเย็นเนี่ยร่างกายไม่ต้องการด้วยซ้ำไปนะคะเพราะว่ามันไม่สำคัญมันไม่ต้องใช้อาหารมื้อเย็นนะแต่ส่วนใหญ่อย่างที่บอกว่าการสรรสรรค์การ การ ดื่มกันก็มักจะเป็นเวลาเย็นโดยเฉพาะเวลาวันศุกร์คุณดารินสวัสดีค่ะคุณแววมายุราสวัสดีนะคะโดยเฉพาะเวลาวันศุกร์นะคะสมัยก่อนพี่เจ้าก็เป็นค่ะพอวันศุกร์ปั๊บหลั่นล้านะคะไปกับเพื่อนนะคะไปดื่มไปกินกันดึกดื่นๆโดยเฉพาะหมูกระทะนะคะซึ่งนะคะอันนั้นแหละค่ะเป็นทำให้ส่งผลให้เกิดโรคมากมายอะไรบ้างนะที่เกี่ยวกับอาหารการกินมื้อเย็นเช่นหนึ่งนะคะอันดับแรกคือโรคที่สำคัญคือโรคอ้วนนะแน่นอนที่สุดเลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของคนที่เป็นโรคอ้วนเนี่ยเนื่องจากว่ากินอาหารดีเกินไปนะหรือกินอาหารมากเกินไปกินอาหารที่ร่างกายไม่ต้องการมากเกินไปนะคะเมื่อกินอาหารที่มากเกินไปปั๊บเนี่ยค่ะนะช่วงเวลาที่ควรจะต้องนอนแล้วล่ะร่างกายมันไม่ต้องการพลังงานอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นร่างกายเมื่อเรากินอาหารมื้อเย็นเยอะๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือร่างกายเก็บหมดเลยค่ะนะคะเขาไม่เอาไปใช้พลังงานเขาเก็บสะสมเอาไว้นะในรูปของไขมันในรูปของอ่าคอเลสในรูปของไตรกลีเซอไรด์นะคะเก็บเอาไว้เลยสะสมไปทุกวันเลยนะถ้าเรากินอาหารเกินแคลอรี่เกินไปทุกวันมันจะถูก สะสมไว้แล้วก็สังเคราะห์เป็นไขมันนะแล้วก็ทำให้การทำงานของอินซูลินทำงานแย่ลงด้วยนะคะนั่นคือส่งผลให้เกิดโรคอะไรคะโรคเบาหวานจะตามมานะโรคเบาหวานจะตามมาการที่เรากินอาหารมื้อเย็นมากเกินไปมันจะกระตุ้นค่ะมันจะกระตุ้นการหลั่งของอินซูลินทำให้เราแก่เร็วนะคะเราจะแก่เร็วแล้วมันจะกระตุ้นให้เกิดโรคเบาหวานแน่นอนที่สุดเลยนะคะถ้าหากว่า เรากินมากเกินไปในมื้อเย็นนะมันจะทำให้เราอ้วนแล้วถ้าเกิดเราอ้วนมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไขมันต่างๆที่มันสะสมอยู่มันก็จะสะสมทั่วเลยนะ ผิวหนังนะในบริเวณผิวชั้นผิวหนังชั้นไขมันชั้นหน้าท้องโดยเฉพาะตรงหน้าท้องเนี่ย ไขมันนะคะตรงหน้าท้องนี้เป็นไขมันส่วนที่เอาออกยากที่สุดเลยนะคะออกยากมากเลยแล้วเมื่อมันสะสมเรากินอาหารเข้าไปทุกวันทุกวันมันค่อยๆสะสมนะคะเรากินมาเป็นเวลาสี่สิบปีห้าสิบปีมันสะสมแล้วถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายด้วยมันก็ยิ่งสะสมอาหารจำไว้อย่างนี้นะคะว่า ร่างกายมันจะเอาไปใช้งานยังไงนะคะสมมติว่าเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยค่ะเราทานอาหารเข้าไปปั๊บนะมันจะใช้พลังงานอาหารที่เข้าไปอันดับแรกก่อนสมมติเรากินมื้อเนี่ยค่ะมื้อเที่ยงเรากินมื้อเที่ยงปั๊บนะร่างกายมันจะเอาอาหารมื้อที่เรากำลังกินเนี่ยไปเผาผลาญพลังงานก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเรากินน้อยเช่นบางคนอย่างพี่เจี๊ยบเนี่ยค่ะการเผาผลาญเนี่ยมันได้ที่ วันละ หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่แต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะนะเราต้องไปตรวจอันนี้ต้องไปตรวจนะคะว่าการเผาผลาญพลังงานของเรามันมันได้กี่แคลอรี่อย่างของพี่เจี๊ยบเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่ถ้าวันนั้นพี่เจี๊ยบกินเกินกินข้าวผัดกะเพรานะหรือกินอะไรที่เป็นไขมันเยอะๆกินน้ำตาลเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันเกินถ้ามันเกิน หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะคะ เกิดอย่างไรขึ้นมันไปเก็บค่ะนะมันจะไปเก็บแล้วถ้ามันไปเก็บที่หน้าท้องเกิดอะไรขึ้นอ่ะตรงไขมันตรงช่วงหน้าท้องเป็นไขมันที่อันตรายที่สุดเป็นระเบิดเวลาซึ่งพี่เจี๊ยบเคยพูดบ่อยว่ามันคือระเบิดเวลาซึ่งอยู่ในร่างกายของเรามันพร้อมที่จะระเบิดได้ทุกเมื่อมันระเบิดยังไงคะมันระเบิดแบบนี้ค่ะไขมันที่อยู่ตรงชั้นหน้าท้องเนี่ยมันสามารถที่จะหลุดนะหลุดเมื่อไหร่ไม่รู้มันสามารถที่จะหลุดออกไปแล้วสามารถเข้าไปยังกระแสเลือดได้เลยนะคะคุณรัชนกสวัสดีค่ะเข้าไปในกระแสเลือดได้เลยแล้วถ้ามันเข้าไปในกระแสเลือดจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าไขมันอันนั้นเป็นชิ้นใหญ่ละจ๊ะถ้ามันเป็นชิ้นใหญ่แล้วบังเอิญบังเอิญเส้นเลือดของเราตีบซะด้วยนะเส้นเลือดของเราก็อาจจะมีไขมันไปพอกอยู่เยอะจนกระทั่งมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอาจจะตีบนะเป็นอ่าตีบช่องตีบช่องแคบอะค่ะพอไขมันตรงท้องเนี่ยหลุดไปปั๊บเนี่ยมันจะไปอุดนะคะเกิดมันไปอุดที่สมองนะคะจะเกิดอะไรขึ้นคะถ้าไขมันไปอุดตรงสมองเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้นั่นก็เกิดภาวะเส้นเลือดสมองตีบนะคะสมองไม่ได้รับออกซิเจนไม่ได้รับเลือดเข้าไปเกิดอะไรขึ้นคะเกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะถ้าเกิดว่าไปทันโรงพยาบาลภายใน สามสี่ ชั่วโมงทันก็โอเคไม่มีปัญหาถ้าเกิดไปไม่ทันก็เกิด ก็คือเกิดโรคของอ่าเขาเรียกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยนะหรืออาจจะแตกได้เลยนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่ามันไปอุดตรงหลอดเลือดหัวใจ มันก็ทำให้คนนั้นอยู่ๆปั๊บก็หายก็คือเขาเรียกว่าภาวะหัวใจวายเฉียบพลันได้เลย นี่คืออันตรายของไขมันที่อยู่หน้าท้องของเรานี่ค่ะเราลองสังเกตนะคะนะลองก้มลองดูว่าใครมีหน้าท้องบ้างนะคะ ถ้ามีหน้าท้องหนาเยอะๆนะคะ ลอง จับดูนะคะเอาเอามือเนี่ยค่ะนะจับดูว่าเราเรามีหนาแค่ไหนนะนะคะเรามีเยอะแค่ไหนนั่นแหละค่ะตรงหน้าท้องนั่นคือระเบิดเวลานะมันพร้อมที่จะหลุดไปในกระแสเลือดได้ตลอดเวลาเลยนั่นคืออันตรายนะมันคือสิ่งที่อันตรายมากเลยเพราะฉะนั้นมันสามารถทำให้เกิดโรคหัวใจวายได้เลยนะเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้เลยนะจากไขมันที่สะสมอยู่ที่ช่องท้องนะทีนี้อะไรอีกบ้างคะที่เป็นโรคที่เกิดจากการทานอาหารมื้อเย็นเนี่ยเช่นโรคลำไส้นะคะลำไส้แปรปรวนนะโรคของมะเร็งลำไส้นะคะถ้าหากว่าเรารับประทานอาหารเย็นมากเกินไปสิ่งที่สำคัญก็คือเย็นเกินไปเนี่ยนะคะโปรตีนมันจะย่อยสลายได้ไม่หมดนะคะมันก็จะทำให้การทำงานของแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ของเรานะคะนะทำงานได้ไม่ดีแล้วแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ของเรามันอาจจะก่อให้เกิดสารพิษในลำไส้ซึ่งโดยปกติแล้วในลำไส้ของเราก็เป็นส่วนที่สัมผัสกับสารพิษมากที่สุดนะคะในบรรดาอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานะคะลำไส้ถือเป็นอวัยวะที่สัมผัสสารพิษอยู่ตลอดเวลาเพราะเราต้องขับถ่ายถูกไหมคะของเสียนะคะที่ขับออกมาจากอุจจาระของเรามันผ่านผนังลำไส้นะคะผ่านลงมาลงมานะคะถ้าเราเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นเช่นถ้าเรากินอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์เยอะๆนะคะโปรตีนไขมันเยอะๆแล้วเราไม่ค่อยทานผักนะเราไม่ค่อยทานผักเราไม่ค่อยทานผลไม้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผักผลไม้มันเหมือนไฟเบอร์มันเป็นไฟเบอร์มันเหมือนเป็นไม้กวาดค่ะกวาดลำไส้ให้เราให้สะอาดมันจะกวาดให้เราแต่ถ้าเราไม่กินเลยนะเราชอบกินพวกของทอดๆของมันๆนะของหวานๆพวกนี้เพราะฉะนั้นลำไส้ของเราเหมือนไม่มีไม้กวาดไม่มีไม้กวาดที่จะคอยกวาดลำไส้เลยนะเมื่อไม่มีไม้กวาดที่จะคอยกวาดลำไส้มันก็เกิดสารพิษก็คือพิษที่มัน มันเกิดการระคายเคืองพอมันเกิดการระคายเคืองที่ลำไส้เยอะๆสัมผัสเยอะๆแล้วบางคนท้องผูกอีกต่างหากอย่างเงี้ยค่ะนะมันส่งให้ลำไส้เราเจอสารพิษเยอะๆแล้วถ้าเราทุกวันทุกวันทุกวันมันเกิดตรงนั้นแล้วเกิดผนังลำไส้ส่วนใดส่วนหนึ่งของผนังลำไส้ไม่ว่าจะเป็นลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เนี่ยเกิดการอักเสบนานวันไปทิ้งไว้ห้าปีเจ็ดปีสิบปีนะไอ้ตรงนั้นน่ะมันก็จะทำให้เซลล์ตรงนั้นเกิดการอักเสบเกิดการกลายพันธุ์ได้สุดท้ายมันก็เกิดติ่งเนื้อนะคะแล้วก็โตขึ้นโตขึ้นจนกระทั่งกระจายนะคะกลายเป็นมะเร็งลำไส้ไปได้นั่นคือภาวะของการที่เราทานอาหารมื้อเย็นโดยการทานโปรตีนเยอะๆนะคะส่งผลทำให้ลำไส้เกิดการทำงานผิดปกตินะเกิดการทำงานที่แบบลำไส้เขาเรียกว่าแบคทีเรียนะทำงานได้ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นอันนั้นก็น่าเป็นห่วงนะคะมะเร็งลำไส้เป็นมะเร็งที่ กว่าจะเจอนะคะใช้เวลาคือแทบจะเป็นระยะสามระยะสี่ไปแล้วถึงจะเจอนะคะนะคะเพราะว่ากว่ามันจะเจอมันเกิดความผิดปกติใช้เวลานานมากเลยค่ะนะคะแล้วโรคอีกโรคหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับอาหารมื้อเย็นก็คือโรคของนิ่วทางเดินปัสสาวะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมันเกี่ยวกับเรื่องของการขับแคลเซียมนะคะออกจากร่างกายเพราะว่าการขับแคลเซียมออกจากร่างกายเวลาที่ดีเหมาะสมที่สุดในการที่ร่างกายจะขับแคลเซียมออกจากร่างกายก็คือหลังจากมื้ออาหารแล้วประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะถ้าเราทานอาหารมื้อเย็นสองทุ่มนะสองทุ่มนับไป สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะช่วงเวลานั้นเป็นไงคะเราควรจะต้องหลับแล้วในเวลาที่เราหลับอยู่ร่างกายมันยังคงต้องทำงานอยู่ในการที่จะต้องขับแคลเซียมออกจากร่างกายนะร่างกายก็จะทำงานหนักนะแทนที่จะได้พักผ่อนนะคะร่างกายแทนที่จะได้พักผ่อนแทนที่จะได้ไปซ่อมแซมส่วนอื่นๆที่มันบกพร่องไปกลับต้องมานั่งขับแคลเซียมออกไปอีกทำให้ร่างกายทำงานหนักร่างกายของเราก็จะค่อยๆทรุดๆโทรมๆลงสุดท้ายก็ก่อให้เกิดอะไรบ้างนะคะนะคะสิ่งที่ก่อให้เกิดเช่นก็คือเกิดอาจจะเกิดนิ่วทางเดินปัสสาวะนะนิ่วในถุงน้ำดีนิ่วในท่ออะไรประมาณอย่างเงี้ยพวกนิ่วนะเกิดขึ้นได้เพราะว่าร่างกายขับ ขัดแคลเซียมออกได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพนะประมาณอย่างนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมันมีปัญหาเรื่องของไตด้วยนะคะนะปัสสาวะด้วยนะนะปัสสาวะที่อยู่ในท่อไตปัสสาวะที่อยู่ในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยหรือท่อปัสสาวะทางเดินปัสสาวะอื่นๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขับออกได้นะคะมันก็ทำให้เกิดภาวะของนิ่วนะคะเป็นนิ่วซึ่งทิ้งไว้นานๆก็อาจจะกลายเป็นมะเร็งได้อีกต่างหากเลยนะคะนี่คือแค่ผลจากการที่เราทานอาหารเย็นนะคะนะคะเพราะฉะนั้นอีกอันนึงก็คือแน่นอนที่สุดเลยภาวะของไขมันสูงนะอันนี้ภาวะไขมันสูงซึ่งก่อให้เกิดโรคต่างๆนานาอีกมากมายเลยนะคะมื้อเย็นนะคะอาหารที่เป็นโปรตีนหรืออาหารที่เป็นไขมันสูงๆนะเช่นพวกหมูกระทะ ไขมัน อะไรอ่ะพวกมันหมูหมูสามชั้นที่ปิ้งย่างอร่อยนักอันนี้อันนี้แหละค่ะมันจะเป็นตัวไปกระตุ้นตับนะคะกระตุ้นตับให้ผลิตเขาเรียกว่าไลโปโปรตีนนะนะแล้วก็ทำให้เกิด ปัญหาคือคือหนึ่งเกิดไตรกลีเซอไรด์สูงทำให้ไขมันในเลือดสูงนะคะแล้วถ้าไขมันในเลือดสูงนะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะไปพอกนะคะผนังลำผนัง มันก็จะไปพอกผนังของเลือดนะคะนะคะถ้าหากว่า เลือดเนี่ยค่ะนะมีผนังมีไขมันไปพอกตรงผนังทุกวันทุกวันพอกขึ้นทุกวันจากลำจากเขาเรียกว่าหลอดเลือดของเราซึ่งปกติหลอดเลือดของเรามันก็เส้นกระติ๊ดเดียวอยู่แล้วนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าไขมันมันไปพอกทุกวันทุกวันทุกวันมันก็จะทำให้ เขาเรียกว่า เส้นเลือดตรงนั้นเกิดเกิดการไม่ยืดหยุ่นเขาเรียกว่าแข็งนะเกิดการไม่ยืดหยุ่นนะแล้วเมื่อเกิดการไม่ยืดหยุ่นเกิดอะไรขึ้นหัวใจเราสังเกตดูหัวใจเราเนี่ยเวลาเราเต้นหัวใจเต้นก็คือการบีบนะก็เกิดส่งผลถึงเรื่องของความดันด้วยนะความดันสูงเพราะว่าหัวใจเราเนี่ยมันจะต้องบีบนะส่งเลือดไปเลี้ยงเลือดก็คือทำหน้าที่ ขนถ่ายพวกอินซูลินนะคะขนถ่ายอินซูลินขนถ่ายอาหารขนถ่ายน้ำตาลนะคะแล้วก็พลังงานต่างๆออกซิเจนต่างๆนะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทีนี้ถ้าหากว่าผนังลำไส้ผนังโทษทีผนังเลือดของเราเนี่ยนะคะมันมันตีบอะค่ะหัวใจก็ต้องทำงานหนักในการที่จะคอยบีบนะมันเหมือนอันนึกถึงไอ้ตัวยางสูบอะสูบยางเราเราสูบสูบสูบยางรถอะค่ะ รถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานเนี่ยเวลาเราสูบมันต้องใช้แรงสูบหัวใจมันต้องใช้แรงส่งในการที่จะส่งเลือดไปทีนี้พอผนังหลอดเลือดของเราเนี่ยนะมันตีบนะคะนะหัวใจก็ต้องทำงานหนักค่ะอย่างหนักในการที่จะต้องส่งเลือดไปเลี้ยงโดยเฉพาะ เขาเรียกว่าปลายประสาทหรือส่วนปลายเช่นสมองหรือว่าปลายประสาทส่วน ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยค่ะปลายเท้าปลายมือส่วนปลายเนี่ยมันต้องทำงานอย่างหนักเลยทีนี้พอมันทำงานอย่างหนักแล้วประจวบกับว่าหลอดเลือดของเรามันมันไม่ยืดหยุ่นมันแข็งมันนึกถึงสภาพอะไรนึกถึงสภาพของของอ่าสายยางค่ะสายยางที่รดน้ำต้นไม้อะสายยางที่ฉีดรดน้ำต้นไม้อะหรือว่าหนังยางก็ได้ค่ะหนังยางที่เรามัดผมเนี่ยถ้าเป็นของใหม่ๆเห็นไหมมันยืดหยุ่นได้ดีนะแต่ถ้ามันทิ้งไว้จนเก่าแล้วเนี่ยมันไม่สามารถยืดได้เส้นเลือดเราก็เหมือนกันนะคะทีนี้พอมันไม่สามารถยืดหยุ่นได้ทีนี้ผนังหลอดเลือดของเราที่หัวใจต้องบีบตัวอย่างแรงมันกระแทกค่ะนะเลือดเนี่ยเวลาหัวใจบีบตัวอย่างแรงมันกระแทกผนังค่ะมันกระแทกกระแทกแล้วถ้ามันกระแทกบ่อยๆแล้วปรากฏว่าเส้นเลือดของเรามันเปราะค่ะมันแข็งมันไม่ยืดหยุ่นนะมันไม่ยืดหยุ่นปั๊บกระแทกบ่อยๆบ่อยๆหนึ่งความดันโลหิตสูงสองเกิดอะไรขึ้นอาจจะเกิดการ เขาเรียกบาดเจ็บอาจจะเกิดการรั่วนะการแตกการรั่วของผนังหลอดเลือดได้ซึ่งเราไม่รู้มันจะแตกตรงไหนเนาะถ้ามันดันไปแตกที่สมองอันนั้นก็ทำให้เส้นเลือดในสมองแตกซึมนะคะนะคะมันก็เป็นเรื่องสำคัญถ้ามันไปไปไปแตกหรือไปรั่วตรงหลอดเลือดที่ไปสู่หัวใจมันก็จะเป็นอันตรายเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เกิดภาวะ ของการทานอาหารนะที่ทำให้ไขมันสูงไขมันสูงโดยเฉพาะมื้อเย็นซึ่งร่างกายไม่ได้เผาผลาญพลังงานนะมันเก็บหมดนะต่อไปต่อเนื่องไปมันก็จะทำให้เกิดโรคพวกนี้นะแล้วก็เป็นโรคที่อันตรายไหมอันตรายค่ะถ้าหากหลอดเลือดของเรามีปัญหาแน่นอนที่สุดเลยสำคัญต่อต่อร่างกายเรามากเลยนะเป็นอันตรายมากๆเลยนะคะนั่นคือทำให้เส้นเลือดอุดตันแล้วก็ส่งผลถึงโรคหัวใจเห็นไหมหัวใจทำงานหนักนะมันสัมพันธ์ในระบบร่างกายของเราทั้งสิบระบบมันมีความสัมพันธ์กันหมดนะคะถ้าเกิดว่าตรงไหนมีปัญหามันก็จะส่งผลกระเทือนไปถึงทุกส่วนของร่างกายนะคะหมดเลยนะเพราะฉะนั้นอาหารมื้อเย็นถึงเป็นอาหารที่ที่ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้นะถ้าเราไม่ทานได้ก็ดีนะคะหรือถ้าทานก็เบาๆเบาๆนะเช่นเป็นเป็นผักนะคะเป็นผักแทนก็ไม่มีปัญหานะเป็นผักเป็นสลัดเบาๆอะค่ะนะคะเน้นเบาๆก็ไม่ควรทานแป้งเลยแล้วก็ควรทาน ก่อนก่อนห้าโมงหกโมงเย็นนะคะหลังจากนั้นเราก็ไม่ควรทานอะไรอีกเลยนะคะแล้วอีกอันหนึ่งที่เป็นโรคอีกอันหนึ่งที่เกิดจากภาวะ ของการรับประทานอาหารมื้อเย็นนะคะก็คือเรื่องโรคของไขมันพอกตับซึ่งเมื่อกี้พี่จะได้พูดไปหน่อยหนึ่งว่าการเกิดไขมันพอกตับมันก็เกิดอาหารอะไรบ้างอาหารเช่นพวกน้ำตาลนะพวกของหวานนะคะพวกน้ำตาลของหวานของมันซึ่งจะทำให้เลือดของเราเป็นกรดนะคะเมื่อเลือดของเราเป็นกรดนะคะปั๊บเนี่ยนะคะในน้ำตาลของเราเนี่ยถ้าหากว่า มันมีมากเกินไปน้ำตาลในเลือดมากเกินไปเลือดเป็นกรดมันก็จะไปเร่งนะพอเลือดเราเป็นกรดปั๊บมันก็จะไปเร่งในเรื่องของการสังเคราะห์ไขมันนะคะมันทำให้ไขมันในเลือดสูงเมื่อสักครู่นี้มันก็ส่งผลให้ไขมันตรงนี้ไปพอก ที่บริเวณตับนะพอกตับตับเป็นอวัยวะที่สำคัญตับเป็นอวัยวะที่อึดที่ทนมากแต่ถ้าหากว่า ไขมันไปพอกที่ตับสม่ำเสมอบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะทำให้ตับเกิดการอักเสบนะคะแล้วเมื่อตับเกิดการอักเสบแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะตับเกิดการอักเสบปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัว ตัวตับเนี่ยมันจะสร้างผังผืดออกมานะคะจะสร้างผังผืดออกมาซึ่งซึ่งในระบบร่างกายทุกระบบไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในถ้าหากว่าเกิดการอักเสบนะร่างกายจะสร้างผังผืดนะเหมือนใยเขาเรียกว่าใยแผลเป็นนะคะนะคะจากภายนอกเราก็จะเห็นเนาะจากภายในเรามองไม่เห็นนะคะเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็จะไปรัดตับมันก็จะทำให้ตับทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพนะเมื่อตับทำงานไม่มีประสิทธิภาพไขมันพอกตับบ่อยๆสิ่งต่อมามันก็เกิดทำให้เกิดตับแข็งนะคะตับแข็งเมื่อตับแข็งตอนนั้นเรายังรู้ไหมบางทีก็ยังไม่รู้เพราะว่าตับเนี่ยกว่ามันจะเสียหายไปมันประมาณนั่นคือตับเนื้อเต่าตับเนี่ยจะเสียหายประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะแสดงอาการนะเพราะในตับเนี่ยมันจะไม่มีเส้นประสาทนะคะมันจะไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยต่อให้ตับเป็นยังไงก็ตามเราจะไม่เจ็บนะแต่มันจะส่งผลไปทางอื่นซึ่งอาจจะทำให้การวินิจฉัยผิดพลาดไปอาจจะกลายเป็นว่าเอ้ย เป็นโรคกระเพาะนะปวดท้องเป็นโรคกระเพาะแทนอาจจะยังไม่นึกถึงตับหรอกนะคะคิดว่าเออกระเพาะมีปัญหาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะทีนี้ตับพอมันมีปัญหาปั๊บมันส่งผลให้ตับแข็งเมื่อตับแข็งทิ้งไว้สักระยะหนึ่งมันก็จะกลายเป็นมะเร็งตับนะซึ่งเมื่อไหร่ที่เป็นมะเร็งตับแล้วอันนั้นก็ ก็ทำให้การรักษาเนี่ยยุ่งยากมากเลยนะเพราะตับเป็นอวัยวะที่สำคัญมากเลยตับเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ห้าร้อยชนิดเลยนะคะตัวตับอย่างเดียวเนี่ยทำหน้าที่มหาศาลเลยให้กับเรานะคะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตับนะคะนะคะดูแลยังไงอย่าทานแอลกอฮอล์เพราะแอลกอฮอล์เป็นศัตรูตัวร้ายกาจของตับเลยค่ะนะคะของหวานก็เช่นกันแต่ตับก็ต้องการของหวานนะแต่ว่าต้องการไม่ได้เยอะนะคะต้องการไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นเราก็กินแต่พอดีแต่พอประมาณอย่าดึกเกินไปนะคะเพราะดึกเกินไปมันทำให้ตับเกิดปัญหาถ้าดึกเกินไปมันจะทำให้ตับอ่อนเกิดปัญหาเช่นกันนะตับอ่อนจะเกิดอาการอักเสบเฉียบพลันได้นะเพราะอะไรเพราะว่าตับอ่อนเนี่ยคือที่ผลิตอินซูลินเนาะ ตับอ่อนเป็นแหล่งผลิตอินซูลินแล้วถ้าเราตับอ่อนไม่สามารถผลิตอินซูลินได้ก็แย่เลยนะคะเราก็เป็นเบาหวานเลยเนาะเราก็ต้องฉีดยาเราต้องกินยาตลอดชีวิตเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะพยายามดูแลตับอ่อนถ้ามันทางการแพทย์บอกว่าถ้าเสียไปแล้วเนี่ยก็ยากนะคะยากที่จะกลับฟื้นคืนมานะคะเมื่อเสียไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องฉีดยาลดน้ำตาลฉีดยาอินซูลินเข้าไปนะอินซูลินเข้าไปเพื่อที่จะให้ตัวอินซูลินไปจับน้ำตาลไปส่งเซลล์อันนั้นต้องใช้ตลอดชีวิตเลยแต่มันก็มีวิธีอย่างที่บอกว่าเราก็เพียงแต่ เพียงแต่ควบคุมอาหารใหม่นะใครที่เป็นเบาหวานนะนะคะ ไปฟังเคสพี่เจี๊ยบที่น้องสาวพี่เจี๊ยบเป็นเบาหวานนะคะตอนนี้ก็ค่าน้ำตาลเขาปกติหนึ่งร้อยยี่สิบสามจากห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะคะนั่นคือการคุมอาหารเลยจ้ะนะคุมอาหารให้ได้เลยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของอาหารแล้วนอกจากนั้นแล้วอะไรอีกโรคที่สำคัญอีกโรคก็คือโรคของสมองเสื่อมนะอ่านะอาหารมื้อเย็นมีผลต่อโรคสมองเสื่อมอย่างไรคือถ้าเรากินอาหารมื้อเย็นเข้าไปเป็นเวลา กินอาหารมื้อเย็นเข้าไปนะคะดึกๆนะกินช่วงดึกๆมากไปเนี่ยมันจะทำให้ระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ยค่ะนะมีปัญหานะมีปัญหาเพราะอะไรเพราะช่วงเวลานั้นแทนที่จะร่างกายจะได้พักผ่อนอย่างที่บอกร่างกายมันต้องมาทำการย่อยนะย่อยอาหารมันจะทำให้ส่งผลให้ไม่ว่าจะเป็นตับไม่ว่าจะเป็นถุงน้ำดีนะคะไม่ว่าจะเป็นตับอ่อนจะต้องทำงานอย่างหนักในการที่ยังจะต้องย่อยอาหารอยู่แทนที่เวลานั้นน่ะเป็นเวลาที่ร่างกายต้องเตรียมตัวเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้านอนนะคะเตรียมตัวเพื่อที่จะเข้านอนแต่ว่ามันอ่ะนอนนอนไปแล้วร่างกายก็ยังต้องทำงานหนักอยู่มันก็เลยทำให้อ่ะสมองไม่ได้พักผ่อนนะเมื่อสมองไม่ได้พักผ่อนนะบางทีนอนไม่หลับเนาะนอนไม่หลับเพราะร่างกายมันยังทำงานอยู่มันทำให้หลับไม่ได้เพราะว่าคนที่กินอาหารดึกๆเนี่ยบางทีกรดไหลย้อนด้วยซ้ำไปเนาะกินแล้วไปนอนอย่างนี้ค่ะเกิดกรดไหลย้อนทำให้ระบบการย่อยก็มีปัญหาทำให้นอนไม่หลับทีนี้ถ้านอนไม่หลับเกิดส่งผลอะไรเวลาเรานอนไม่หลับปั๊บสมองเป็นสมองเป็นส่วนที่มันจะขับของเสียออกได้ในเวลาที่เราหลับเท่านั้นเลยนะคะเฉพาะเวลาที่เราหลับเท่านั้นสมองถึงจะขับของเสียแล้วถ้าช่วงเวลานั้นเราไม่หลับนะเราก็อาจจะหลับได้ดึกๆดื่นๆปั๊บเนี่ยสมองของเราก็ไม่สามารถที่จะ ขับของเสียออกจากร่างกายได้เมื่อมันขับออกมาไม่ได้เนี่ยมันก็จะสะสมอยู่ในสมองเพราะมันสะสมมากๆมากๆก็กลายเป็นโรคอัลไซเมอร์นะคะกลายเป็นโรค สมองเสื่อมนะนะคะนั่นซึ่งซึ่งก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่ทุกข์ทรมานมากเลยนะคะโรคอัลไซเมอร์โรคสมองเสื่อมนะคะความจำหายไปอะไรประมาณอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นนะคะวิธีการดีที่สุดเลยก็คือทำยังไงมื้อเย็นนะคะถ้าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ทานให้น้อยนิดนะคะทานสักประมาณห้า ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นหลังจากนั้นก็ไม่ควรทานอีกแล้วแล้วก็พยายามเน้นอาหารที่เป็นผักให้มากๆเลยนะเนื้อสัตว์ให้น้อยๆไขมันต่างๆให้น้อยๆเลยนะคะไขมันสูงๆเนี่ยให้เลี่ยงเลี่ยงได้เลี่ยงเลยเพราะมันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่า เกิดการอ่าเกิดการท้องอืดนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาก่อนนอนเนี่ยไม่ควรทานพวก อาหารพวกไหนบ้างพวก พวกถั่วก็ไม่ควรเนาะใกล้นอนเนี่ยไม่ควรทานถั่วพวกถั่วพวกธัญพืชต่างๆเนี่ยนะพวกที่มีกลูเตนนะเพราะไอ้พวกนี้มันจะทำให้ท้องอืดนะท้องอืดเสร็จก็นอนไม่หลับนะคะนี่แหละค่ะ <laughs> นะนี่ก็คืออาหารมื้อเย็นซึ่งทำถามว่าทำยากไหมโอ้ทำยากมากเลยค่ะนะคะการที่จะลดอาหารมื้อเย็นนี้ทำยากมากเลยแต่ถ้าหากว่าต้องการให้สุขภาพแข็งแรงนะคะนะคะไม่เป็นโรคต่างๆนานาเราจำเป็นต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะกินได้ไหมกินได้อยู่นะคะแต่ว่ากิน นะคะสี่ชั่วโมงนับไปสี่ชั่วโมงก่อนนอนนะคะนะคะก็ยังกินได้อยู่แต่ขอให้เป็นอาหารที่เบาๆนะคะอาหารเบาๆซอฟต์ๆค่ะนะคะเช่นพวกผักพวกสลัดอย่างนี้นะคะไม่ควรเน้นอาหารหนักๆในมื้อเย็นนะคะ ใค <laughs> รมีคำถามไหมคะ วันนี้เราก็ซอฟต์ๆเฉพาะเรื่องของมื้อเย็นนะนะคะนะคะวันนี้ก็ อย่างที่บอกนะคะว่าก็ เราพูดถึงเรื่องอาหารมื้อเย็นนะคะซึ่งต้องทำไหมต้องทำนะเพราะต้องต้องการดูแลสุขภาพเราก็ต้องทำนะคะแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งการออกกำลังกายก็สำคัญถ้าหากว่าเราเป็นโรคอ้วนสิ่งสำคัญคือต้องออกกำลังกายนะคะเพราะว่าการออกกำลังกายเท่านั้นนะคะการที่เราจะลดน้ำหนักตัวลดไขมันให้ออกไปนะสิ่งที่สำคัญก็คือหนึ่งนะคะเราต้องทำอะไรหนึ่งนะคะเราจะต้องนะคะ การที่เราจะลดไขมันต่างๆออกได้มีวิธีเดียวคือการที่สองสองอย่างก็คือคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายนะนะคะถ้าเราไม่คุมอาหารไม่ออกกำลังกายด้วยยังไงก็ตามไขมันที่สะสมอยู่ในภายในร่างกายมันไม่ถูกเอาออกมาค่ะยังไงมันก็สะสมยิ่งนานวันก็ยิ่งเป็นอันตรายเป็นระเบิดเวลาอยู่ในตัวของเรานะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังนะคะตั้งใจที่จะออกกำลังกายที่จะลดน้ำหนักพี่เจี๊ยบก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่พยายามอยู่นะซึ่งมันยากโคตรๆเลยนะแต่ก็ต้องพยายามไม่มีอะไรเกินความสามารถของมนุษย์ถ้าเราตั้งใจที่จะทำนะคะอย่าลืมนะคะต้อง มากพอดีพอนานพอนะคะมันถึงจะประสบความสำเร็จสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการนะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ